นะ Oh, I I I Thai Thai language and I Doctor Chairat to translate to to English. เมื่อประมาณ เมื่อประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่แล้ว
จะได้นั่งดีๆ
หลวงตากพลพัฒน์เนี่ยได้ป่วยเป็นมะเร็งที่โพรงจมูก นาโซฟาริง แล้วก็ท่านก็รักษาด้วยแพทย์แผนแผนไทย เอ้ย ด้วยแพทย์แผนปัจจุบัน
ยี่สิบหกปีหลวงพ่อถึงจะสิบเจ็ด
เอ่อหลวงตานี่ เอ่อ ทีนี้ ไอ้หลวง หลวงตานี่มีพี่สาวเป็นพยาบาล ซึ่งเป็นพยาบาลผู้
น้องสาวน้องสาว
น้อง น้องสาวนะ อยู่ที่กรุงเทพ เป็นโรงพยาบาลใหญ่โตนะ ไม่ ไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลนะ แล้วก็ได้เป็นผู้ดูแล เอ่อ วี ไอ พี ของเมืองไทย ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะ ถ้าเอ่ยไปมัน มัน มันกระทบหลายท่าน ทีนี้หลังจากหลวงตาพยาบาลคนนี้เนี่ยมีความสามารถอาวุโสเนี่ยเรียกให้อาจารย์หมอเนี่ยมาดูหลวงตาได้
ตา
นะ ไม่ ไม่ใช่หมอธรรมดานะ เอาอาจารย์หมอมาเลย สี่คน เพื่อดูแลหลวงตา ปรากฏว่าเอาไม่อยู่ รักษาไม่หาย หลวงตาก็เลยนั่งภาวนา นั่งกรรมฐาน meditation long time เห็นบอกว่านิมิตว่าหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ตื้อ Venerable ตื้อ from far from here about uh, uh, one hundred kilometers in in meditations บอกว่าให้ไปเอายาสมุนไพรสูตรที่กินทุกวันเนี่ย เอามาต้ม ท่านก็ให้แม่ชี แม่ชีก็ไปหายาในกรุงเทพมา แล้วก็ต้ม หลวงตาเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยเลือดท่านไหลออกจมูกเนี่ยเป็นกระโถนเลยนะ ท่านก็ฉันยาแก้วขนาดนี้หลังจากได้ยานะ ได้ข่าวท่านเล่าว่าแก้วเดียวเนี่ยเลือดหยุดเลย ท่านก็เกิดความรู้สึกว่ามันต้องหาย ท่านก็ฉันยานี้ไปรู้สึกจะหมดไปสองหม้อ แล้วก็กลับมาสกลนครเลย ไม่รักษาทางแพทย์แผนปัจจุบัน ช่วงนั้นก็ท่านก็มารักษาตัวเองนะ รักษา แล้วข่าวก็เล่าลือออกไปว่าท่านน่ะรักษามะเร็ง จริงๆท่านก็รักษาตัวท่านนั่นแหละ ก็มีคนเข้ามาหาขอความช่วยเหลือจากท่าน ด้วยความเป็นพระสงฆ์ที่มีเมตตาภาคปฏิบัติไม่ใช่พูดอย่างเดียวนะท่านทำให้เห็นเลยนะ ท่านก็ช่วยเหลือคนข่าวมันก็กระจายออกไปว่ารักษามะเร็งโดยไม่คิดมูลค่าอยู่ฟรีกินฟรี อยู่อยู่ดีตายสงบงบไม่เอออยู่สบายตายสงบ
อยู่สบาย อยู่ สงบงบไม่เสีย
งบไม่เสียตายแล้วเผาให้ฟรีอีก
โลงก็ฟรีหลวงพ่อก็สวดให้ฟรีเก็บกระดูกให้ฟรี
ทุกอย่างฟรีหมด
ลอยอังคารให้ฟรี
ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็มีรายการวิทยุสวทกับโรงพยาบาลรักสกลคุณหมอสมคิดกับผมก็อยู่ในทีมงาน จอมยุทธอมฤตสุราพ่ายด้วยกันเราก็สังสรรค์กันทุกวันก็เลยจัดโครงการว่า ให้ความรู้กับประชาชนโดยเอาวิทยุสวทมาผมก็เป็นผู้ดำเนินรายการพอกระจายออกวิทยุสดไปนะครับ ก็คนก็เข้ามาเยอะคุณหมอศิริโรจน์ก็อยู่ในในผู้บรรยายวันนั้นด้วยก็เลยเข้ามาช่วยหลวงตาก่อน ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เข้ามานะครับ คุณหมอศิริโรจน์เข้ามาช่วยหลวงตาประมาณสี่เดือนก็กลับไปคุยให้ฟังผมกับคุณหมอศิริโรจน์ได้จัดรายการวิทยุรายการเวทีอาสาเพื่อประชาชนเนี่ยสิบเอ็ดปีนะผมเพิ่งเลิกปีที่แล้ว ผมก็เลยตามมาดูเพื่อที่จะเข้าไปบอกประชาชนที่ฟังวิทยุรายการของสวทนี่มันลิงก์ไปทั่วประเทศนะครับไปถึงปักใต้ด้วย หลังจากนั้นแล้วก็มีคุณยายตอนที่ผมเข้ามาขอข้อมูลเนี่ยผมคิดในใจนะ ผมจะไปช่วยอะไรได้ผมไม่ใช่หมอหนึ่งหลวงตาเป็นพระสองนายแพทย์ศิริโรจน์กิติสารพงศ์เป็นหมอถ้าผมเข้ามาผมจะทำอะไรได้ผมได้อย่างเดียวคือดูลายมือ <laughs> แล้วก็ทำบ้าๆบอๆให้เป็นตลกขบขันปรากฏว่าสามคนนี่หลวงตาเปรียบเทียบนะเหมือนกันกับสามก้อนเส้ามีก้อนหินก้อนเส้าสองก้อนในล้มผมเข้ามาเป็นเป็นผู้ที่สาม ปรากฏว่าณ ณที่แห่งนี้ วันแรกที่เข้ามาชื่อมีคนหนึ่งชื่อคุณตุ๊ก คุณตุ๊กนี่พี่สาวเป็นพยาบาล คุณตุ๊กเนี่ยเข้าเคมีเนี่ย ผมเนี่ยหยิกเหมือนนิโกรเลยดำเล็บดำหน้าดำไหม้หมดเลยก็เดินมาตรงเนี้ยผมเห็นหน้าคุณตุ๊กผมก็บอกมาอะไรหรือเขาบอกว่า มารักษามะเร็งมาจากหนองคาย ผมเลยบอกว่ากลับไปเถอะอันนี้มันไม่ใช่คนป่วยมะเร็ง คนป่วยมะเร็งเนี่ยเขาจะต้องหามมาใกล้จะตายแล้วถึงเอามาไอ้ที่เดินมาได้เนี่ยไม่ใช่คนป่วยเขาบอกเฮ้ยนี่หนูใกล้จะตายแล้วบอกเฮ้ยไอ้หมอว่าเท่าไหร่หมอว่าสามเดือน three months dead เดี๋ยวก็ doctor say เขาบอกว่า no ผมก็เรียกยายชิดมา ยายชิดก็ยังไม่ตายนะตอนเนี้ย ยายชิดเป็นมะเร็งรุ่นที่หนึ่งนะ ยายชิดมาเนี่ย ยายชิดบอกว่าหมอบอกว่ายายชิดน่ะจะตายภายในสี่เดือน บอกยายชิดมานี่ เดี๋ยวผมดูลายมือให้ ไม่ตายหรอก เดี๋ยวทำอย่างนี้อย่างนี้นะ เอ่อ ตั้งแต่ผมเป็นผู้ต้มยากับหลวงตาคนแรกนะ <laughs> พูดไปมันก็จะหาว่าอวดอ้างนะ ทีนี้ยายชิดน่ะอยู่มาจนทุกวันนี้มันมากกว่าสิบห้าปีแล้วนะ
สิบสองปีสิบสองปี
สิบสิบสองเนาะ
สองปีเต็ม
ยังไม่ตาย
แปดสิบแล้วปีนี้แปดสิบ
ลูก ลูกตายก่อน
ลูกสองคน
ผัวตายก่อน ยายชิดเหลือคนเดียว
ลูก ลูกสองคนตายด้วยมะเร็งทั้งคู่เลย
อ่า แต่ยายชิดไม่ตาย ยังอยู่ แล้วตอนนั้นก็เลยให้เพื่อนคนหนึ่งชื่ออาจารย์ณรงค์ศักดิ์เรียนจุฬานะ เรียนโทจุฬานะ ช่วยมาทำวิจัยหน่อย ปรากฏว่าวิจัยออกมาก็มี มีคนต่อต้านนะ บอกว่ามันไม่ใช่งานวิจัยที่ถูกต้องตามวิชาการ ผมบอกว่าไม่สน ทำไปก่อนเลย พอทำไปหลวงตาก็ให้ตังไปหมื่นกว่าบาท แกก็ตามไปทุกคนนะครับ สรุปออกมาว่ารอดตาย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
น่ารักมากเลยของของ
ก็มีคนต่อว่าอีกแหละส่วนมากก็จะเป็น
ของ อาจารย์เล็กนั้นหรือเปล่า
คุณหมอที่ยังไม่ได้เชื่อถือทางด้านนี้
ใช่น่ารักน่ารัก
ก็บอกว่าคงจะเป็นไปไม่ได้
มันไม่ได้ใช้ไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่
เอ่อ ร้อยคนรอดสิบเอ็ดคนได้ไงผมถามคืนนะแล้วถ้าคนสิบเอ็ด
อืมอยู่ข้างนอกไซส์ไหน เออ หกร้อย
คนนั้นน่ะเป็นหมอหรือพ่อของหมออะ
อืมน่ารักน่ารัก น่ารัก
หมอว่าโอเคไหม
อืม
เออ หลังจากนั้นก็เอางานวิจัยของอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ต่อยอดโอ้โห
ค่ะ ปูผ้า
ปริญญาโท ปริญญาเอก
โครงเอาผนังแล้วข้างใน
ไอ้ ด็อกเตอร์ที่เป็น
แล้วก็แผ่นผ้า
เป็นให้มาถามผมทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย มาจากโอไฮโอคนหนึ่ง
สวยสวยอยู่
มาจากอุบลราชธานีจบเมืองนอกเหมือนกัน
อยู่
อีกคนหนึ่งจบอังกฤษ มานั่งซัดเรื่องจิตวิญญาณเนี่ย ก็หลังจากนั้นมันก็ ดังขึ้น มีวันหนึ่งผมนั่งภาวนาอยู่ข้างบนเนี่ย ผมเห็นคนต่างชาติมานะ ผมบอกหลวงตาว่าเนี่ยหลวงตาต่อไปอ่ะมันจะดังระดับประเทศนะ แล้วก็ระดับโลกเลยนะ เออจริงเหรอ จริง เออ คือผมชอบนั่งกรรมฐานแต่เด็กๆนะครับ อันนี้หลังจากนั้นไปก็ข่าวมันก็กระจายออกไปต่างชาติก็มา
เออสวย
ดรเจคานมาจากญี่ปุ่นก่อน
หล่อนะ อืม
แล้วก็มาช่วยกันมากมายหลากหลาย จนถึงทุกวันนี้
แต่หน้าก็ยังสวยเนาะ
อโรคยาสารเป็นแห่งเดียวในโลกนี้ที่รักษามะเร็งฟรี
แววตา แววตาตามแววตาใช่
โดยไม่คิดมูลค่าใดๆนะครับ
ยาก
นี่ก็ใช้เวลามาจนถึงนี่ก็มีผู้ป่วยกี่หกพันใช่ไหม
เจ็ด
ประมาณเจ็ดพันคนนะที่รักษาที่นี่ ถามว่า รักษาที่นี่แล้วไม่ตายใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่รักษาพวกเราทุกคนก็ต้องตายอยู่ดีนะ แต่ว่ามันพอมารักษาแล้วมันยืดอายุให้เขาได้ทำความดีมากขึ้นมากขึ้น ช่วงเวลานี้น่ะทำให้เขามีโอกาสได้ทำความดี เอ่อ ตอนผมเข้ามาครั้งแรกๆเนี่ย เพื่อนผม วันนี้จบ จบวิศวะพระนครเหนือนะครับ นั่งภาวนาเป็นฤาษี เขาก็บอกว่าพระพุทธองค์นะฝากบอกมาว่าใครมาป่วยที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือญาติผู้ป่วยนะ ถ้ารู้จักตอบแทนวัดหน่อย ท่านบอกว่าคนเหล่านี้มีประโยชน์ แต่ถ้ามาแล้วก็ไม่ทำประโยชน์อะไรมา ใช้ของฟรีกับหลวงตาแล้วยังแค่กวาดหรือเก็บใบไม้นี่ก็ยังไม่รู้จักทำเอาล้างห้องน้ำห้องท่าเนี่ย เขาบอกว่าคนเหล่านี้ไร้ประโยชน์ เอาเขาเก็บไปกลับไปหมดเลย ยกตัวอย่างครั้งหนึ่ง คุณลุงคนนี้เนี่ย คุณหมอบอกว่าไม่เกินเจ็ดวันนะ ก็จริงนะ เพราะว่าแกเนี่ยเป็นซอมบี้ละ จำมหาวิหารได้นะ ใต้ต้นมะขามจะมีพระพุทธเจ้ากับปัญจวัคคีย์ ช่วงนั้นผมก็หาเรื่องอยากจะทำให้คนหายป่วย ผมก็บอกเฮ้ย เดี๋ยวไปทาสีองค์องค์พระ ก็มีผู้ป่วยคุณตาคนนี้แหละ ไม่ใช่คุณตาหรอก คุณประมาณคุณลุงเนี่ย แต่ว่ามันผอมมาก บอกว่าผมจะไม่ตาย ผมขอทาสีพระให้เสร็จก่อน <laughs> แกเดินจากเนี่ยไปที่มหาวิหารนะ กระย่องกระแย่งทุกเช้านะ แกทาสีพระจนเสร็จ เงินก็แผ่กันออกนะ ไม่ได้ร่ำรวยนะ ผู้ป่วยนี่แหละช่วยกันออกคนละห้าบาทสิบบาท แกทาสีพระพุทธรูปองค์ทั้งหมดนะ ใช้เวลาประมาณสักเดือนกว่าๆนะ ไม่ตาย <laughs> แต่พอทาเสร็จหลังจากนั้นแล้วค่อยตาย
เออ
แต่แกมีความสุขในการตั้งความหวัง
คือความหวังเนาะ
ที่มาปล่อยวัวคราวนี้และปีที่แล้วน่ะ ผมถามหลวงตาแล้วว่า หลวงตาท่านได้นั่งกรรมฐาน แล้ววันหนึ่งท่านก็นิมิตว่าตรงประตูทางเข้าสันเขื่อนน่ะ ท่านเห็นวัวสีขาว เป็นแก้วเลยนะ สีขาวงาม เป็นฝูงเลย พาท่านเข้ามาวัด ท่านว่า แสดงว่าตอนนั้นนะท่านตายแล้ว แต่ว่าวัวเหล่านี้ก็คือวัวของเรานะครับ โน่นครับ วัวของเราทั้งหมดแหละ
ค่ะ ค่ะ
หลวงตาสตาร์ทแรกๆ รู้สึกว่าหลายตัวนะ เจ็ดแปดตัวโน่นนะ และหลังจากนั้น เอ๊ะ ตอนนี้วัวเรามีเท่าไหร่นะ ได้นับไหมครับ ถึงสี่สิบไหม
ประมาณ
อ่า
เห็นเยอะอยู่
ปีที่แล้วเราปล่อยวัวสี่ตัว
ขับรถออก
มีลูกในท้องเป็นแปด
มองมอง
แล้ววัวสาวตัวหนึ่งนะ เป็นเก้า ปีนี้เราเอามาอีกแปด สี่ตัว ลูกในท้องเป็นแปดนะครับ คนที่ริเริ่มทำ เราก็คิดตามหลวงตานะ ถ้าหลวงตาปล่อยวัวแล้วยืดอายุตัวเองได้ป่านนี้เนี่ยแสดงว่าการทำบุญไถ่ชีวิตของคนอื่น
อืม อืม อืม
ทำให้เราเนี่ยรอดตายได้เหมือนกัน ก็เลยพากันทำ ปีนี้พี่ปีชากับท่านอาจารย์ดอกเตอรชัยรัตน์จะขึ้นมาเยี่ยมน้องนุ่งลูกหลานทั้งหลาย ว่ามาเมืองมาเมืองพุทธ จังหวัดสกลนครเป็นเมืองที่แปลกนะครับ พระอริยสงฆ์เช้าก็สวดมนต์แผ่เมตตา เย็นก็สวดมนต์แผ่เมตตา อุทิศบุญให้ คนสกลนครเนี่ยนอนรับบุญตั้งอยู่ในเตียงนอนนะ เสิร์ฟถึงที่อ่ะมีที่ไหน <laughs> เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เลยมาปล่อยวัวอีกเพื่อให้เป็นนิมิตเหมือนหลวงตา มีคนอยากได้วัวเหล่านี้นะไปเลี้ยง เพื่อที่จะเอาลูกมันก็คนที่ที่คุณกุ้งเนาะ พี่กุ้งที่โรงฆ่าสัตว์เนี่ยเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อปีที่แล้วนี่เองมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กรุงเทพ ได้เอา วัวไปไถ่ไถ่ชีวิตวัวสี่ห้าตัวแล้วเอาไปให้วัดทางฝากทางทางกาฬสินธุ์แหละไม่รู้วัดไหนแล้วหลวงพ่อก็เอาวัวนั้นน่ะให้กับคุณยายไปเลี้ยง คุณยายไม่มีแรงก็เลยให้หลานไปเลี้ยงหลานก็ไม่ใส่ใจดูแลปรากฏว่าผู้หญิงคนที่เป็นเจ้าของวัวนี่นะ ธุรกิจปีที่แล้วนะ เจ๊งระเนระนาดเลยจากที่กำไรดีๆแทนที่วัวจะตกเกิด ผู้หญิงคนนี้ก็มาถามพี่กุ้งเพราะการไถ่วัวนี้มั้งทำให้ฉัน ธุรกิจไม่ดีเขาเลยพากันไปดูวัวปรากฏว่าวัวน่ะไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลผอมแห้งแรงน้อยโลหิตจางเหมือนไม่ได้กินยาสตรีเป็นทาสตาพญานาค เขาก็เลย เขาไปขอวัวกลับคืนมาแล้วก็เอาไปปล่อยในที่ที่อุดมสมบูรณ์ ผู้หญิงคนนั้นแหละปีนี้แหละธุรกิจเขาเนี่ยดีขึ้นเลยเพราะฉะนั้นมีคนขอวัวไปเลี้ยงบอกไม่เอาผมขอเอามาที่วัดคำประมงวัวจะได้อ้วนพีผู้ป่วยมะเร็งก็จะเห็นโอ้นี่วัวของ เอ่อพี่ปีชาดอกเตอร์ชัยรัตน์พี่กบพี่กาพวกเราทุกคนเนี่ยออกกันคนละห้าบาทสิบบาทเราก็จะได้ชื่นชมแล้วก็ต่อชีวิตของเราไปนะครับหลวงตาบอกว่าขี้วัวเนี่ย เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักจนได้เหลือเอาไปทำนาพระอินทร์ไงปีที่แล้วสองปีแล้วไม่ใช่เหรอที่ทำนาข้าวที่นี่ไบโอนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังว่าการ มาทำบุญโดยไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยมีอานิสงส์สูง ที่นี่มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนสมัยผมมาต้มยาช่วยผมก็เอา <laughs> ผมก็เอาชื่อนามสกุลผู้ป่วยอ่ะมายัดใส่นี่แหละฐานพระพุทธรูปบ้างปู่พระอินทร์บ้างพระอินทร์องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากวันหนึ่งผมเดินลงมาอยู่ตรงนี้หันไปมองพระอินทร์นี่ผมสุดเลยนะมีพลังกระแทกเลยก็โอ้ยต้องนั่งภาวนาแล้วเนี่ยงั้นตั้งแต่นั้นมาก็เลยคนที่พอจะตายก็ไม่ตายคนก็ต่ออายุได้มีเวลาทำความดีงามช่วยเหลือบ้านเมืองต่อไปนะครับอันนี้เป็นเหตุที่ทำให้ต้องมาปล่อยชีวิตวัวแล้วเพื่อสะเดาะเคราะห์กรรมปีนี้เราก็ วัวตัวนี้มันตกท้องก็ได้ลูกมันก็ได้ลูกมันก็ได้ลูกต่อไปเรื่อยๆไงชีวิตเราก็เจริญรุ่งเรืองเราก็จะเป็นอมตะนิรันดร์กาลกลายเป็นฤาษีเอกอมตะผู้ไม่รู้จักตาย